สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝัน ใครเข้ามาชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนที่มาเยี่ยมก็บอกคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปคนไหนยังไม่ ได้เป็น เอฟ ซี เดี๋ยวผมก็จะ ให้ เป็นเพื่อนกันต่อไป สำหรับจุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือวัดเจดีย์หอยครับ ความเป็นมาความมหัศจรรย์ของวัดแห่งนี้เป็นยังไงก็เข้าไปดูในคลิป ถ้าใครดูแล้ว ถูกใจก็ฝากกดติดตามใครอยากมาเที่ยวก็มาครับอยู่ตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วก็ตามทางมาเรื่อยๆหรือกด จี พี เอส บอกทางมา ความมหัศจรรย์ของหอยณที่แห่งนี้พร้อมที่ไปที่มาเข้าไปชมในคลิปใหญ่นะครับว่าเป็นมายังไง ก็เข้ามาถึงในบริเวณวัดแล้วครับต่อจากตอนที่แล้ว อันนี้คือตัวข้างในวัดสำหรับประวัติของวัดนะครับ วัดแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสามสิบแปดโดยพระครูสุนทร คุณธาดาหรือหลวงพ่อทองกึง สุนทโลเป็นผู้สร้างครับ ประวัติของท่าน ที่น่าสนใจคือท่านได้เดินทางไปประเทศ พม่าหนึ่งพรรษาแล้วก็ไปศึกษาวิชาอาคมจนถึงธุดงค์กลับมา ที่ถ้ำโอ่งตึกอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี ท่านได้ฝันเห็นว่าที่แห่งนี้ ตรงที่สุสานหอยนี่ครับ เป็นเมืองเก่าเมืองโบราณอยู่ ก็เลยมีการขุดค้นขึ้นมาที่อำเภอลาดหลุมแก้วตำบลบ่อเงินครับ วัดหินแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เลขที่เจ็ดสิบสามหมู่สี่ตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี ก็ เอาบ่อน้ำที่ผมจะถ่ายให้ดูก่อนอันดับแรกนั้นก็คือ ที่ขุดหอยขึ้นมา จากบ่อนี้ถ้าถ้าถ้าสังเกตมันก็บ่อไม่ได้ลึกไม่ได้ขุดไม่ได้ลึกครับว่า ทางธรณีวิทยาหอยนี่เป็นหอยทะเลแน่ๆเดี๋ยวผมจะพาไปดู ไปที่เขาเก็บเป็นพิพิธภัณฑ์ หอยใหญ่มาก แล้วก็ หอยขึ้นจากหลุมนี้เชื่อว่ายังไม่หมดครับ ยังมีอีกเดี๋ยวผมจะพาไปดูสำหรับด้านโน้นเป็นพิพิพิธภัณฑ์ที่เก็บหอยที่ใหญ่ๆ อันนี้ก็คือโบสถ์ของทางวัดเจดีย์หอย อันนี้ก็คือ หลวงพ่อที่ท่านสร้างวัดนี้ขึ้นมาตอนนี้ท่านก็คงเสียไปแล้ว อันนี้ก็คือโบสถ์ที่จะทำขึ้นมาจากเปลือกหอยครับ ก็กำลังสร้างสร้างใหม่ แล้วก็ที่จะพาเข้าชมนี่ก็คือกองเปลือกหอยครับ ถามว่าเปลือกหอยที่ขึ้นจากหลุมเมื่อสักต้นคลิปที่ผมพูดขึ้นมา หอยอะไรจะเยอะขนาดนี้ สำหรับที่เห็นรายชื่อที่เปลือกหอยนี่ก็คือ คนมาทำบุญแล้วก็บูชาครับ บูชาไว้สร้างเจดีย์ข้างบนนี้แหละ สำหรับเปลือกหอยกองอยู่ด้านนี้ยังไม่มียังไม่ได้บูชาก็คือคงจะมาทำเดียวกันก็คือ ทำเจดีย์ขึ้นไป ผมให้ดู เปลือกหอย ทำไมมันเยอะขนาดนี้ ใครตอบได้บ้าง นี่จะเปลือกหอยทั้งนั้น อันนี้ก็มีแต่กองหอย นี่ก็เปลือกหอย นี่ก็กองเปลือกหอย ก็เท่าที่อ่านประวัติก็สรุปว่าหลวงพ่อท่านฝันว่าตรงนี้คือเมืองเก่าเมื่อแปดล้านปีที่แล้วครับ ก็ทางธรณีวิทยาก็เป็นไปได้น่าจะประมาณนี้เพราะว่าการขุดค้นหาตรงนี้อยู่ตื้นมาก ทั้งหมดเป็นกองหอยที่ทำไว้ เดี๋ยวเขาก็จะเอาขึ้นไปสร้าง เป็นเจดีย์ ทั้งหมดข้างในนี้ ก็เป็นเปลือกหอย อันนี้ จะเล่าเมื่อก่อนนี้เคยมาครับทางนั้นจะเป็นโรงอาบอบนวดสมุนไพรแต่ตอนนี้เขาคงปิดไปตาม ภาวะของโรคระบาด ส่วนอีกด้านโน้นที่เข้าไปข้างในเมื่อก่อนนี้เขาจะเป็นโรงนวด ไม่ใช่ร้านนวดที่เป็นแบบธุรกิจนะครับเป็นร้านนวดของทางรัฐ หมอนวดตอนนั้นจะมีพม่าเป็นส่วนใหญ่ทำไมถึงว่ามีพม่ามาก็เพราะว่า หลวงพ่อท่านเคยดงธุดงค์ไปพม่าเมื่อเร็วๆนี้ ก่อนที่จะกลับมาสร้างวัดที่นี่ครับ ก็เห็นศาลาที่อยู่ข้างหน้าก็เป็นศาลารูปทรงพม่า ก็น่าจะมีการเกี่ยวพันกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ่อหอยอีกครั้งหนึ่ง ที่นำหอยขึ้นมากองไว้ ขึ้นมาจากบ่อไม่ใหญ่มากครับ บ่อเล็กๆ ก็ไม่น่าเชื่อนะ หอยมันก็กลายเป็นหินไปแล้ว ก็คือหอยนั่นแหละครับ เป็นซากฟอสซิล แต่หอยทั้ง น่าเชื่อ เดี๋ยวผมจะไปดูพิพิธภัณฑ์ไม่รู้เขาปิดหรือยังว่าที่ยังเก็บไว้สมบูรณ์ อ่ามีตัวเงินตัวทองไม่ใช่เข้นะครับ มายังไงอยู่ยังไงหอย ไม่น่าเชื่อ อันนี้ก็จะให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้เป็นบ่อเต่า ก็เลี้ยงเต่าธรรมดานี่ก็คงเลี้ยงปลาไปแล้ว ก็ให้ดู หอยไม่ได้ขนจากที่อื่นเลย ขึ้นจากบ่อนี้ทั้งนั้น ถามว่าความพิศวงของ ของเรื่องนี้ก็คือหอยมากองอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ที่เห็นกองไว้เยอะๆมากองอยู่ในบ่อนี้ได้ยังไง ทำไมรอบๆบริเวณนี้ทำไมไม่มีแล้วก็ไม่ได้อยู่ลึกครับเท่าที่ดูก็ไม่น่าจะเป็นบ่อลึก ตอนนี้บ่อเลี้ยงปลาไปแล้ว ก็คือหอยก็ก็เอาขึ้นจากนี้ ก็บ่อบ่อไม่ใหญ่ไม่กว้างมากครับเป็นที่เอาหอยขึ้น ก็ไม่แน่อาจที่รอบๆออกไปใกล้ๆบริเวณนี้ก็อาจจะมี สุสานหอยแบบนี้อีก แต่เขาก็ขุดค้นไม่พบอันนี้ขุดขุดเจอเพราะว่าตามประวัติก็หลวงพ่อท่านฝันครับ ฝันว่าตรงนี้เป็นเมืองเก่าเมื่อแปดล้านปี อะไรจะฝันแม่นฝันนาน แล้วก็วัดนี้ก็เพิ่งสร้างครับ สร้างเป็นทางการพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบแปดก็ไม่นานมานี้เอง ตอนนั้นที่ เจอใหม่ๆก็ก็มีเป็นข่าวใหญ่โตอยู่ ก็ก็คือเคยจำได้อยู่ว่า มีข่าวพบสุสานหอยอันนี้คืออันนี้ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูถ้าเขาไม่ปิดฝั่งพิพิธภัณฑ์นะครับ จะเป็นหอยที่สมบูรณ์มากที่เขาไม่ได้แตกเป็นละเอียดอย่างนี้ เป็นหอยกาบหอยสังใหญ่เลย ก็ทางนั้นผมก็พูดแล้วเนาะเป็นโรงอบสมุนไพร กับเป็นร้านนวดแต่ตอนนี้ก็ปิดไปตั้งแต่โควิด ส่วนที่กำลังก่อสร้างนี้ก็คือ จะสร้างจากเปลือกหอยนี่แหละครับเปลือกหอยที่นำไปสร้างไม่ใช่เก็บขึ้นมาสร้างเลย ให้คนบูชาก่อนครับเนี่ย บูชาเสร็จก็มีชื่อ เขาจะมีชื่อเขียน เขียนแล้วค่อยจะเอาขึ้นไปสร้างเป็นเจดีย์ เมื่อก่อนเคยมาเคย ทำบุญชักลากขึ้นไปข้างบน ที่นักโบราณคดีเขานี้ไว้เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังคร่าวๆนะครับ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีเอกลักษณ์จัดแสดงโดดเด่นในวัดก็คือเจดีย์ที่สร้างขึ้นมาจากเปลือกหอยนางรมหอยนางรมครับ คุณ คดค้นพบขึ้นขณะทางวัดทำการขุดบ่อน้ำในอ๋อ ค้นเจอโดยบังเอิญ ที่ทำจะขุดบ่อน้ำนักโบราณคดีคำนวณอายุของซากเปลือกหอย เมื่อนำซากหอยนี้ไปหาอายุ ด้วยกัมมันตภาพรังสีคาร์บอน สิบสี่ พบว่าอายุประมาณ ห้าพันห้าร้อย ปี ตรงนี้เมื่อ ห้าพันห้าร้อย ปีเป็นทะเลเหรอ สันนิษฐานว่ายังมีอยู่เป็นจำนวนมากภายในพื้นดินบริเวณดังกล่าว ซึ่งในอดีตเคยเป็นทะเลมาก่อน นอกจากนี้ภายในวัดเจดีย์หอยพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงโบราณสถานต่างๆเช่นโอ่งไหถ้วยชามดินเผาสมัยสุโขทัย ยา เรือและเครื่องใน เครื่องใช้ในโอ้เคยเขาเคยขุดค้นพบก็คือตรงนี้น่าจะเป็นทะเลมาก่อนก็ไม่นานครับ ห้าพันห้าร้อย ปี ก็ก่อนสุโขทัยสัก สามสี่พันปีเพราะว่าที่เขาเขียนไว้เหมือนเขาขุดค้นหรือเจอเรือเรือ สำเภาเรือ ส่งสินค้า อยู่ข้างล่างนี้ด้วย ก็สรุปแล้วตรงนี้ ไม่น่าจะมีเปลือกหอยเฉพาะตรงนี้ครับ เพราะที่เขาเขียนไว้น่าจะมีที่อื่นด้วย เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ไม่แน่ใจว่าเขาปิดหรือยัง พิพิธภัณฑ์ตรงนี้ ถ้าเมื่อก่อนก็เคยมาเห็น เป็นเปลือกหอยที่สมบูรณ์ที่ยังไม่ได้ผ่าแซะออก ปกติถ้าไม่มีโรคระบาดคนจะมาเยอะมากครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงทาน มีอาหารกินฟรีดื่มฟรีก็แล้วแต่จะทำบุญทำทาน แล้วก็ข้างในจะเป็นพิพิธภัณฑ์ อ๋อเขาเขายังเปิดให้อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู หอยที่ว่ามีความสมบูรณ์ ก็ไม่เฉพาะหอยครับที่เขาหามาได้ก็หลายอย่างอยู่ ก็เป็นของเก่าของโบราณ ทางนู้นน่าจะเป็นของเก่าของโบราณนอกเหนือจาก นี่ครับที่สำคัญมากนี่คือหอย หอยที่ได้ขึ้นมาจากบริเวณนี้ ส่วน อันนี้ก็คือของสัตว์ป่าได้จะมาจากทางเองของสะสม อันนี้ก็คือหอย พี่พี่อันนี้หอยจริงหรือหอยสร้างขึ้นครับ อันนี้หอยจริงหรือหอยสร้างขึ้น
อันนี้มันมาจากไอ้ทางภาคใต้นั่นน่ะมาจากใต้
อ๋ออันนี้หอยมาจากใต้เหรอครับ
แต่อันนี้ของจริงในวัดเนี่ย
อันนี้ของจริงในวัดใช่ไหมที่ใหญ่ๆโอ้โห ยังเหลืออันนี้ที่สมบูรณ์ที่สุดใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ยังไม่สะสมอ่ะเนี่ย
โอโอเค
อันนี้เป็นหินนะกำลังสร้างที่หลวงพ่อพูด
โอเค นี่พี่เขาบอกว่านี่คือหอยที่ขึ้นจากวัดที่ชิ้นสมบูรณ์ที่สุดเขาทำไว้ ที่มันยังไม่แตกครับ ที่เห็นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่ สร้างเจดีย์น่าจะเป็นซีกอย่างนี้ที่แตกออก เนี่ยสมบูรณ์เลย อือหือ อันนี้คือตัวหอย ที่สมบูรณ์ถือว่าใหญ่มาก หกกินคนได้สบายเดี๋ยวนะครับ ก็นอกนั้นก็จะเป็นวัตถุโบราณที่หามาได้จากทางอื่นประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนู้นหน่อยก็มีหอยเหมือนกัน ขอดูตรงนี้ชับๆอันนี้คือหอยชิ้นที่สมบูรณ์ครับ ขุดมาจากใต้วัดนั่น
อายุแปดล้านปี
แปดล้านปี ที่เห็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็คงจะเป็นพวกนี้มันแตกเนาะพี่เนาะใช่ไหมไอ้ที่จะทำเจดีย์เนาะ ก็เป็นแบบนี้อ่ะเนาะมันแตกเป็นเป็นริมเป็นริม
มันจะดีแบบแบบแบบมันไม่เหมือนกันเพราะว่ามันอันเล็กๆมันอันใหญ่ๆ
เหรอ
ก็ไปไว้ที่ไหนที่หนึ่งจำไม่ได้อีกสองตัว
อ่ะอันนี้สมบูรณ์ที่สุดแล้วเนาะ นี่สม
ก็อยู่ใต้นี่เยอะที่มันลงมาอยู่ใต้พื้นดีๆเยอะ
อยู่ได้พื้นดินนี่มีอีกเยอะเหรอ ไม่น่าเชื่อนะทำไมหอยมากองอย่างนี้
ก็เป็นเมืองเก่าของหลวงพ่ออดีตชาติไงท่านเลยต้องมาสร้วัดที่นี่อ่ะ
งงมากเลย เหรอ
ใช่เป็นเมืองเก่าของท่านอ่ะถ้าต้อง ใช่จะไปเจ้าชายเสือวินเนอะ
ก็
สร้างวัดที่เนี่ย
ที่เราอ่านประวัติหลวงพ่อท่านก็ฝันว่าตรงนี้เป็นเมืองเก่าเมื่อแปดล้านปีที่แล้ว ที่ได้มาสร้างวัดที่นี่ครับแล้วก็มาขุดเจอ นี่ผมให้ดูหอยชิ้นที่สมบูรณ์สมบูรณ์มากสมบูรณ์จริงๆอันนี้ไม่ได้ตัดแต่งนะครับ ดูดูแล้วไม่ไม่ไม่ใช่การสตาร์ฟครับหอยจริงเลย คือ ชิ้นที่เขาขุดเจอแบบสมบูรณ์ไม่ได้ไปโดนให้มันแตกอะไรประมาณ ใหญ่มาก ใหญ่สาสามารถหุบเอาคนได้ใหญ่ไม่ใหญ่เขาห้ามจับนะครับ ดูเสียกดึงไว้ก็เพื่อว่าไม่ให้มันแตกออกจากกันคือตู้เปลือกหอยสองอัน อืมไม่น่าเชื่ออันนี้ไม่ได้หอยทางวัดครับถามพี่ไปแล้วเป็นหอยมาจากทางใต้ ก็มีหอยเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านโน้นอีกก็มีหอยเล็กหอยน้อย ส่วนไม้แผ่นใหญ่แผ่นเล็ก ก็คงเอามาจากที่อื่นมีคนศรัทธาเอามาถวาย อันนี้ไม่ได้หอยของในวัดครับถ้าเป็นแบบนี้ ห้ามจับ หรืออาจจะใช่หอยคนละชนิดกัน เป็นไปได้ อันนี้ ก็คงจะให้ดูชัดๆก็คือตรงนี้ครับ ไฮไลท์ ไฮไลท์หอยที่สมบูรณ์มาก พี่แล้วร้านนวดตรงโน้นตอนนี้เขาปิดใช่ไหมครับ เมื่อก่อนนี้ทางโน้นมีอบสมุนไพรกับร้านนวดตอนนี้เขาปิดเนาะ ตรงด้านโน้นของวัดอ่ะ
ที่พยายามบอกว่ามีหมดแล้วนะที่ที่มัน
อ่าปิดหมดแล้วเนาะโอ้ยย้ายมาฝั่งนี้หมดแล้วเหรอ โอ้ย้ายมาฝั่งนี้เหรอครับ
ที่ว่าเอาของที่ของเราหมดย้ายของของรันหมด
อ๋อ
ตรงนี้ถึงหอย
ครับครับ
ที่จะตั้งใจดีตรงนี้ตาม
ครับครับ ที่ ฝั่งนู้นจะเป็นโรงทานครับเพราะปกติถ้าไม่มีโรคระบาด ทางนู้นก็คนเยอะมาก ก็ไม่รู้จะให้ดูอะไรมีแต่ของเก่า ทางโน้นทางโน้นก็พระเก่าครับ เงาไม้แปลกทางนี้ก็ สิงสาราสัตว์ ก็ขอโทษ บุญบาปอันนี้เป็นหัวน่าจะเป็นของลิงครับ ลิงกวางผา อันนี้ก็ คงจะจบคลิปวัดเจดีย์หอย เอ้ยยังไม่จบเดี๋ยวผมคงจะขอถ่ายบริเวณรอบๆวัดที่เป็น จุดเช็คอินคนมาเที่ยวหรือคนมาทำบุญ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็คือ จุดที่คนมาทำบุญลงทานอะไรก็ว่ากันไป ตรงนั้นก็เป็นลานจอดรถครับ อันนี้ก็คือ ปูปั้นสมัยใหม่ เขาบอกว่าข้างล่างนี้ยังมีอีกเยอะ <laughs> ก็คงน่าจะเป็นไปได้ ก็ความเชื่อไม่เหมือนกันเนาะคน ที่วัดเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเป็นอดีตชาติของหลวงพ่อเก่าท่านเป็นเจ้าชายที่นี่ ก็ที่ว่าท่านฝันว่าตรงนี้เป็นเมืองเก่าเมื่อแปดล้านปี ของนักธรณีเขาบอกว่ามาสร้างวัดวัด จะขุดบ่อ แล้วมาเจอหอยโดยบังเอิญ จะเชื่อสิ่งไหนก็แล้วแต่แต่ที่นี่ก็คือสุสานหอยที่ เป็นเรื่องเหลือเชื่อ มากว่ามาอยู่อย่างนี้ได้ยังไง อันนี้ผมจะจบคลิป เจดีย์หอยไว้เพียงเท่านี้ วัดเจดีย์หอยก็ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่เป็นหนึ่งไฮไลท์ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดปทุมนะครับ